ใครที่ดู part ที่แล้วจบ part นี้ต่อกันเลยฮะมาถึงกูซัดมังกรกับมังกร วี เอส กันครับผมหลังจากที่เราทำดาบสองดาบเสร็จเนี่ยกูไม่ได้ใช้เลยนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างใช้ยากกับพวกมอนพวกนี้เราก็จัดการเลยแล้วกันนะครับมังกือเพื่อนกูจะเอาสองดาบมัน <laughs> ได้หนังสือกระจอกมาเอามาทำเปรตอะไรวะเนี่ยชีวิตยังไม่ย่อท้อนะฮะรอต่อแล้วก็มาตีต่อวันนี้กูต้องเอาสองดาบมันมาให้ได้เฮ้ยอยากได้มากเลยพี่ดาบเคทูสอ่ะกูอยากเป็นผู้บ่าวหัวโล้นโอ้ยแล้วดูให้กูมาแต่ละอัน ดากอนฝูงดากอนเฟง ไหนระดาบล่ะพี่
ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ
<laughs> ผมจะเป็นได้จริงเลยครับเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย
ออกไปตามหามันซะ ทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว
และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร MAOKUMA X คิงพีช ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ไหนขอลองเอาดาบใหม่ของเรามาฟาร์มหน่อยซิว่าตีกับบอสนี่มันจะโหดขนาดไหนโชงเชงโชจ้าโอ้โหนะฮะโคตรแรงดูดเลือดด้วยไงประเด็นน่ะเออไม่แรงได้ไงนะครับนี่อยู่ combo กับหมัดนะเออขอกลับมาเล่นสายดาบกับหมัดหน่อยละกันนะครับว่ามันจะโกงขนาดไหนเออตีบงตีบอสนี่น่าจะโหดกว่าใช้ผลปีศาจหรือเปล่าอันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับกูมีหมัดอะไรที่กูยังไม่ทำอีกหรือเปล่าวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วเหมือนกันไม่เล่นนานผมลืมอาวุธชิ้นนี้ไปเลยมันคืออาวุธที่กูใช้บ่อยมากแล้วกูเอามาตีบวกขั้นสามเลยมันคือดาบฟินิกซ์นะฮะที่เป็นปืนได้นั่นเองเออนี่แหละอาวุธเทพในตำนานเออไปลากหัวคมๆอสูรในท้องทะเลโลกสามกันดีกว่าไหมอยากรู้เหมือนกันว่ามันตึงขนาดไหนกันเชียวนะฮะชูลาปาปีนะครับขอดู skill ก่อนก็ลืมหมดแล้วใน skill มันทำอะไรได้บ้างขอจอห์นดี้ลองหน่อยนะเพื่อนๆโอ้ย skill มันตึงอยู่เนี่ยแล้วก็สามารถกลายร่างเป็น sniper ยิงฉับๆได้อ๋อ รื้อฟื้นมาแล้ว skill การใช้ของจอห์นดี้รื้อฟื้นแล้วโอ้รู้แล้วนะครับมันเอาไว้ลากหัวคมๆกิ้งกือทอดนั่นเองเออกูจำได้แล้วและใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับคลิปนี้เราแจก หนึ่งพัน Robux เช่นเคยพี่ตอบถามว่าทุกคนชอบอาวุธชิ้นไหนใน King Legacy มากที่สุดคอมเมนต์นะฮะแล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อ Roblox ด้านหลังกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะกดติดตามช่องนี้ด้วยและอย่าลืมเข้ากลุ่ม Anime Design Collection กันด้วยนะครับเพื่อจะลุ้นรับ หนึ่งพัน Robux เด้อและตอนนี้ก็สุ่มๆเข้าเซิร์ฟไหนมาก็ไม่รู้ครับโอ้ยมันมีเจ้าทะเลเกิดพอดีนะอสูรร้ายแล้วก็มุ่งหน้าไปเลยแล้วกันระหว่างมุ่งหน้าก็ฝากไป Anime Design กันด้วยนะผู้ชมฮะมาสำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเพลย์อนิเมะนะครับซื้อใส่จบครบมาให้ในแบบเดียวนะฮะไปได้เลยครับผมลิงก์แบบยืนล่าง <laughs> และครั้งนี้เป็นบอสปูนี่คือครั้งแรกที่จอร์ดี้เจอบอสปูโอ้ยอยากกินปูม้ามานานและได้ข่าวว่าราคาแพงไม่เป็นไรกูจับแดกที่นี่แหละนะครับแล้วมันเอาลงตรงเบงอะไรกันนักหนาวะเนี่ยโอ้ยแล้วของ drop นี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันได้ของแต่งแล้วก็มีชุดกล้ามปูด้วยเฮ้ยได้ข่าวว่าราคาแพงด้วยนะและกูก็ตาย <laughs> แล้วเซตที่เราใช้ครั้งนี้ก็คือ sniper ของเรา เออมาเลยลากหัวคมๆปูน้อยหน่อยละกันไหนว่าปูกูไม่เห็นหน้าตามันตัวแบบไหนโอ้เนี่ยเจอแล้วโอ้โหตัวใหญ่มากครับอุ้ยแดกได้ทั้งทั้งเดือนอะกูทรงนี่นะเนื้อเนี่ยมาเลยโอ้โหเอฟฟงเอฟเฟกนะเติมหมดเลยขออะไรนะขอชุดกล้ามปูพี่หน่อยถ้าจอห์นนี่ตีตัวนี้เสร็จแปลว่าจอห์นนี่อาจจะต้องซื้อดาบของลอเวอร์ชันสองได้แล้วเพราะว่าเงื่อนไขมันคือให้ตีพวกอสูรทั้งสี่ตัวนั่นคือปลาหมึกแล้วก็ไอ้กิ้งกือตัวใหม่แล้วก็อะไรนะปูแล้วก็มังกรเอ้ยน่าจะครบแล้วหรือเปล่าถ้าตีตัวนี้จบเดี๋ยวค่อยดูโอเคนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนี่ไงปลดล็อกฉายาแล้ว หลังจากที่จอห์นนี่ตีเสร็จก็มุ่งหน้ามาที่เกาะเล็กๆที่สามารถซื้อดาบของลอ วี สอง ได้นั่นเองและอะไรแดงๆข้างกูเนี่ยผีกระสือหรือเปล่าเนี่ยกูว่าผีเปรตโอ้ยมันแดงๆอย่างนั้นวะน่ะเออน่าจะ bug เออเกมนี้เราชอบ bug บ่อยสมแล้วชื่อมันอะสวัสดีพ่อค้าแถวนี้ไหนขอดูดิเออดู skill ก่อนเวอร์ชันแรกโอ้ย มันง่อยขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยแล้วกูได้มาได้ไงกูยังจำไม่ได้เลยนะเป็น quest โลกสองแต่พอจอห์นนี่กดซื้อมันบอกว่ามึงต้องพิสูจน์ความแข็งแกร่งของมึงมาอ้าวแปลว่ายังใช้ไม่ได้ยังซื้อไม่ได้ไม่ขายให้กูกูก็ตีบอสครบแล้วไม่ใช่หรือวะและระหว่างที่จอร์ดี้ตีบอสมังกือมันก็ drop ของดีให้จอร์ดี้นะคือผ้าคลุมของไคโด เฮ้ย ผ้าคลุมมังกืออย่างนั้นหรือเฮ้ยได้ของเดียวเขาสักทีหลังจากที่เล่นมาหลาย อี พี เฮ้ย กว่าจะได้กว่าจะโดนไหนดูดิว่ามันแข็งแกร่งหรือเปล่าผ้าคลุมมันเนี่ยไหนว่าระดับอะไรอ่ะน่าเป็นระดับสูงเลยเนี่ยอุ้ยเพิ่มพลังทุกศาสตร์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกพลังชีวิต ห้าพันอู้แล้วแม่งโคตรเท่เลยเฮ้ยเหมือนของโดฟามิงโก้เลยเนี่ยตกลงของใครกันแน่วะ และบอสที่เราตามหาก็มาเจอแล้วนั่นก็คือบอสปลาหมึกซาชิมิซึ่งมันเหมือนจะตัวใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าไอ้นี้จอร์ดี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าจอร์ดี้ขาดฉายาของไอ้ปลาหมึกตัวนี้ตัวเดียวก็จะสามารถซื้อดาบของลอเวอร์ชันสองได้แล้วมาเลยแล้วกันนะจอร์ดี้กูก็ใช้นี่เลยครับผมนะ <laughs> ทั้งดาบนะครับทั้งหมัดนะฮะ combo ด้วยกันเออเผื่อจะแรงกว่าที่เราใช้ผลธรรมดามังกึงมังกืออะไรงี้ไงเออครั้งนี้ใช้สองดาบเลยนะเว้ยเออทำมาก็ต้องใช้หน่อยแล้วกันมันน่าจะตึงน่าดูและมันก็เป็นเรื่องจริงด้วยท่านผู้ชมครับสองดาบกับหมัดนี่แม่งเอ้ย damage แม่งพุ่งเป็นหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียวเฮ้ยมันเอาเรื่องกันเนี่ยแต่มันก็ดีสำหรับแบบตีตัวที่มันอยู่ตรงพื้นน้ำนะแต่แบบตีมังกงมังกือเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันตียากขอส่องอีกรอบนี่ตัวนี้มัน drop อะไรวะเนี่ยเอ้ยมันมีอาวุธเหรอหรืออะไรหรือเป็นของอะไรสวมใส่แล้วก็มีปลาหมึกอันนี้อยากได้มากเลยเนี่ยคาคงคาเค็นก็อยากได้ทุกอันแหละนะครับอะไรก็ได้ครับพี่ฉายาก็ก็เหมาะแล้วนะสำหรับกูสักพักจอร์ดี้ก็ตีมันตายเอ้ยตัวนี้มันดูน่ากลัวกว่าตัวที่เราทำมาโลกสามอีกนะเออแม่งดูแบบอยู่มานานอ่ะเออแล้วเราก็ไม่ได้อะไรเลยได้มาหนึ่งมณีโอ้โหตีตั้งนานให้กูหนึ่งมณีกูถามจริงเออโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเออฉายานั้นเราครบหรือยังฉายาตีคาเค้นเจ็ดหนวดแล้วก็ฉายาตีปู ฉายาตีมังกรฉายาตีไอ้มังกือตัวใหม่โอเคครบแล้วน่าจะซื้อดาบได้แล้วท่านผู้ชมครับได้เวลาทำผลรอตื่นกันแล้วได้ข่าวว่าโหดมากได้เวลามุ่งหน้าไปที่เกาะเล็กๆแล้วฮะแล้วก็มีสองสามคนที่ไปที่นั่นเหมือนกันน่าจะ quest เพิ่งเสร็จเหมือนไอ้จอห์นนี่เลยฮะได้เวลาและดาบ วี ทู ได้ข่าวว่าโหดมาตึงเดี๋ยวมาดูกันดิขนาดไหนกันเชียวมาแล้วจ้าพี่จ๋าเดี๋ยวมาดูที่ขายกูเท่าไหร่มึงจะหลอกขายกูเท่าไหร่ขายเท่าไหร่นะอ๋อขายห้าห้าห้าโอ้โหเหมือนกูตลกกับมึงมากนะแอดมินเกมขายกูราคานี้น้ำตาแทบกระเด็นแต่เกมนี้มีระบบ warp กลับบ้านด้วยเลยเนี่ยทำไมกูไม่รู้เฮ้ยแล้วมันกด warp ยังไงวะเฮ้ยกูอยาก warp กลับบ้านบ้างอะพี่กดตรงกดยังไงกดที่แผนที่หรือเปล่าเอ้าเอาไม่มี warp อ้าวงงเลยงงแดงแล้วครับผม เหมือนคนหลุดมาจากยุคทีนีเชียนโอเคกูรีตัวตายเลยแล้วกัน <laughs> ง่ายดีขออนุญาตจอร์ดี้ test ดาบ วี ทู หน่อยละกันว่าตึงขนาดไหนกันเชียวไหนดูฟันชุเชะเชะแล้วก็มี warp ไปโอ้โหปาดหนองออนไลน์ด้วยโอ้โหฟันทีหนึ่งจอกูหายไปครึ่งหนึ่งนะดีจอกูไม่ทะลุแล้วดูท่าแซดคมสายฟ้าท่าเอ็กยิงพ่องหายไปเลยเฮ้ยโหดกันไปหรือเปล่าพี่ชาย skill กูนึกว่าหลุดมาจากเวอร์จิลใน Devil May Cry เฮ้ยแต่มันก็โคตรเท่นี่มีคนบอกจอร์ดี้มาว่าถ้า combo กับผล control ตื่นเนี่ยโอ้ยฟันได้ทั้ง room เลยนะเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะจอร์ดี้อยากลองเหมือนกันเออไปจัดกันเลยดีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นจอร์ดี้อยากจะยัดหินให้กับเจ้าอาวุธชิ้นใหม่ของดาบรอนะไม่รู้ว่าจะเอาหินไหนดีที่มันจะเหมาะสมหินน้ำแข็งไหมเออแบบสตง stun อะไรเงี้ยเออเพราะว่าดาบมันเนี่ยก็แบบรุนแรงอยู่พอสมควรอันนี้เนี่ยเออจัดเลยละกันไม่รู้เยือกเย็นอะไรไม่รู้เอาเลยลดความเร็วศัตรูนาง แล้วเราก็ craft หลอมอาวุธกันเลยนี่แหละนี่เลยเออมาใส่ยัดเข้าไปไหนว่าอันไหนอันไหนแม่งหน้าตาคล้ายกันหมดเลยโอเคเรียบร้อยและตอนนี้นะครับดาบของเราก็มีกลิ่นอายแห่งความเยือกเย็นเฮ้ยโคตรเท่ขออนุญาต test หน่อยละกันนี่เป็นไงติดเออเดินชงเดินช้าเยือกเย็นเฮ้ยโคตรโหดกระโดดยิงระดับเนี่ยนะของแท้แน่นอนของแท้แท้วะ แต่ลองกลาง room เวอร์ชั่นแรกแล้วเหมือนจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะแบบมันจูนกันไม่ติดอ่ะ <laughs> เออแล้ว room แม่งอันโคตรเล็กเลยกูจะบ้านี่แหละว่าผล วี หนึ่ง โอ้โห นะครับอย่าหาใช้ดีแล้วถ้ามึงทำผลตื่นน่าจะดีกว่ามึงดูดิบอยไปกระทืบกูทีเดียวตายโหงเลยระหว่างลอง skill อยู่ดีๆเอ้าไอ้ dragon มันเกิดอีกแล้วดาบคู่พี่ดาบคู่กูมาแน่ตรงนี้โอ้โหสิบห้ามานีตึงๆโอ้โห ไปเลยออกจากเกมและผมก็มีของที่จะทำเหมือนเป็นเคียวอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ก็บอกว่าเป็นหอกนะฮะเออหอกปีศาจเลยมันจะแข็งแกร่งเท่าเคียวหรือวะเออเดี๋ยวมาดูดิแล้วมันใช้ของไม่ค่อยเยอะด้วยกูดูทรงน่าจะกากนะทรงนี้ตอบตกลงไปเลยนี่เลย craft เคียวได้โอ้มันต้องมีลูกตานะแล้วเราก็ craft ลูกตาเก้าอันเลยบางบางเข้าไปนะครับอืมไม่ต้องบอกนะว่ากูฟาร์มเองหรือเปล่ากูซื้อมาเออแล้วก็จัดเลยไหนดูดิโอ้โหเท่อยู่นะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า ขอผมลองหน่อยครับลูกพี่มันดูดเลือดดูดอะไรได้ด้วยเนี่ยโอ้ยดูดมอนได้ด้วยแต่ดูทรงแล้วมันทำไมมันดูไก่ๆแปลกๆกูชอบเพียวมากกว่านะไม่ชอบได้ไงกูหามาตั้งปีหนึ่งอันนี้แม่งคาบแป๊บเดียวได้แล้วนะครับมันก็เป็นอาวุธที่ก็เฉยๆนะไม่ค่อยเก่งมากเออแต่ก็ควรมีไว้นะครับมันเท่ดีและก่อนที่เราจะทำผลตื่นได้นั้นเราต้องหาผ้าคลุมของรอจากไอ้มอนตัวนี้ก่อนก็มีมังกือมาช่วยกูตีด้วยก็ขอบคุณมากแล้วกันนะเออก็หากันยาวๆครับผมคิดว่ากูต้องหากี่ล้านตัวกว่ามันจะ drop โอกาส drop แม่งกี่เปอร์เซ็นต์เองนะฮะเออจอนนี่แม่งตีกันแทบล้อกูบอกเลย <laughs> ดูดิชูฉาชุบชับชุบชับไปเออหวังว่าใช้ดาบรอแล้วมันจะ drop แบบดีขึ้นอะไรเงี้ยเออแบบพวกเดียวกัน <laughs> เออไม่เลยนะครับกว่าจะให้กูร้อยตัวไปมาแปดสิบล้านตัวก็ drop ฟักทีฮะโอ้โหขี้แทบเล็ด <laughs> เป็นผ้าคลุมของรอที่พอเราใส่แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มพลังของ control ให้ด้วยนะเอ้ยซึ่งแม่งโหดมากเลยว่ะเออเออใส่ control และบวก damage ด้วยอืมเกิดมาเพื่อใช้คู่กัน และการทำผลตื่นของแบบนี้ก็ง่ายเหลือเกินนะสมัยก่อนกูต้องไปตีกับตัวเองนะเป็นจอห์นนี่อีกพาหูจักรวาลหนึ่งอ่ะเออเหมือนครูบากับครูบุญน่ะและแม่งโคตรโหดเลยแต่ครั้งนี้ไม่เป็นไรแล้วใส่แค่หกผลเท่านั้นนะครับเราก็สามารถซื้อ skill ได้เลยเอ้ยถือว่าเกมทำออกมายอดเยี่ยมอย่างนี้แหละกูชอบอะไรง่ายๆแบบนี้พอใส่ครบแล้วก็ได้เวลาซื้อ skill แล้วโอ้ยห้ามานียี่ห้ามานีโอ้ร้อยมานีร้อยยี่สิบห้าสิบสองร้อยโอเคท่าค่อนข้างเยอะนะอืมขอพี่ดูท่าหน่อยกลางรูมใหญ่บลักคักท่าเอ็กโอ้ยเอาหินลอยไปทุบหน้าได้ท่าซีช็อกแห่งชีวิตบุมบอมซัมเบเลยบอกให้ท่าซีพุ่งเข้าไปนะครับหายเลยท่าวีเนี่ยมาดูที่เสาหินพิทักษ์โลกอะไรไม่รู้เนี่ยบุ้มบุ้มบุ้มโอ้โหมันเอามาจากไหนวะหน้าโอ้โหโคตรเท่นะครับท่าบีเหมือนจะบิงได้นะโอเคอ่ะกูไปเผลอกดท่าแซดเอ้ยจอนนี่ว่าอันนี้เนี่ยตึงนะนี่ท่าบีโอ้โหอะไรวะเนี่ยของใครไม่ใช่ของกูเฮ้ยท่าอีนะครับตัดบรรจบนะครับชูดเคาน์เตอร์ช็อกเกอร์นะครับกูตายแค่นั้นแหละยังไม่ลองใช้กับดาบเลยพี่เอออยากรู้มันโหดขนาดไหนแต่ว่าผลปกติมันก็โหดมากเลยนะไหนมาลองดูดิเออถ้าใช้กับดาบฟันชุบทับอุ้ยฟันทั้งรูมอุ้ยแล้วท่าเอ็กไม่โคตรแรงเลยอะไรกันวะเนี่ยนะฮะนี่ฟันตรงไหนก็โดนอ่ะเอ้ย damage ลดหมดเลยอ่ะแล้วก็โอ้โหท่าเอ็กไม่โคตรแรงจริงทะลุทะลวงหัวใจ เอาเรื่องจริง และนี่คือทั้งหมดของ part นี้ครับผม part หน้ายังมี part อื่นอีกนะอยากรู้เหมือนกันว่าโหดขนาดไหนรอติดตามกันต่อนะครับกับจอห์นนี่ผจญภัยในคิงสังกะสีเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมตอบคำถามกันด้วยนะลุ้นรับ หนึ่งพัน Robux เลยนะจ๊ะโอเคคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป